ก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการเก้ามวยดีวิถีไทยประจำวันเสาร์ที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปลี่ยนแปลงเวลาใหม่นะครับนั่นเป็นการถ่ายทอดสดในเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาจากเวทีมวยจิตรเมืองนนท์แล้วก็เปลี่ยนช่องเป็นช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี ช่องสามสิบด้วยนะครับ สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของผมขึ้นทางช่อง YouTube นั้นผมก็ต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับนะถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดนักมวยที่ผมชี้ตัวเล่นแล้วไม่ได้รับการชูมือก็อย่าได้เสียกำลังใจครับนะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะผมก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยให้กับท่านอยู่ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับนะ การวิเคราะห์วิจารณ์ของผมมวยก็มีผิดมีถูกกันได้นะครับนะเพราะว่าไม่ได้เป็นมวยล็อกมวยล้มมวยยาหรือว่ามวยกรรมการแต่อย่างใดนะครับเป็นมวยที่วิเคราะห์ตามชั้นเชิงมวยตามสไตล์การวิเคราะห์ของผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะผมวิเคราะห์มวยผมพากย์มวยมาแล้ว แปดเก้า ปีก็จะใช้วิธีการวิเคราะห์มวยแบบนี้มาโดยตลอดซึ่งผมคิดว่าเป็นวิธีการที่ชี้ตัวเล่นก่อนชกที่มีความแม่นยำและก็มีความเสถียรมากที่สุดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านก็ที่ฟังคลิปของผมอยู่นี่ก็คงจะ รู้กันเป็นอย่างดีถ้าท่านมีจิตใจที่เป็นธรรมท่านก็จะรู้ว่าการชี้ตัวเล่นของผมก่อนชกนั้นมีความแม่นยำที่เป็นเสถียรมากๆนะครับนะอาจจะอาจจะใกล้เคียงกับ ยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆหรือว่ามวยหูท่านอื่นๆที่ลงทางช่อง YouTube ในการวิเคราะห์ชี้ตัวเล่นก่อนชกนะครับนะส่วนมวยส่วนมวยชกไปแล้วมาชี้แบบนี้นี่ก็ไม่ต้องมาคุยกันนะครับนะก็ถือว่ามวยชี้มวยมวยชกแล้วชี้ตัวเล่นในชกไม่ได้เปรียบสำหรับผมดูว่าไม่ได้เปรียบเพราะว่าทุกคน ดูทีวีเครื่องเดียวกันทุกคนมีหูด้วยกันนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยหูที่เก่งจะต้องชี้ตัวเล่นก่อนชกแม่นยำนะครับนะถ้าเกิดว่าท่านใดเจอใครก็ตามครับที่ชี้มวยก่อนชกแม่นก็ไม่ต้องคิดมากครับนะเพราะว่าคนที่ให้มวยก่อนชกแม่นนั้นมีไม่มากนะครับมีไม่มากผมเองก็หาเหมือนกันนะครับนะถ้าใคร รู้ว่ามีใครชี้ตัวเล่นก่อนชกแม่นยำมากๆก็บอกผมได้นะครับก็พร้อมที่จะไปเป็นลูกศิษย์นะเพราะว่าผมเองก็ พยายามที่จะหาเช่นกันว่าคนที่ ชี้ตัวเล่นก่อนชกแม่นนะครับนะก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องฟังหูก็ได้ครับเพราะว่าแม่นนะนะแพ้ยังไงนี่รูปเกมจะเป็นแบบไหนอย่างไรสุดท้ายก็เป็นผู้ชนะได้รับการชูมืออยู่ดีนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็แอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้านะครับ P A K Y O K เจ็ดเจ็ด ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงการันตีในเรื่องของความยุติธรรมในเรื่องของราคานะครับผมพากย์มวยในเวทีการันตีว่าเป็นราคาเดียวกับราคาในเวทีนะครับนะส่วนเรื่องการดูแลของดูแลสมาชิกของภาคยกเจ็ดเจ็ดนั้นก็ เป็นที่ประจักษ์มาโดยตลอดครับว่ายอมขาดทุนเพื่อสมาชิกมาโดยตลอดนั่นเองนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดนะครับเป็นกำลังใจที่ผม ได้ตั้งใจในการที่จะวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องนะครับนะผมจะวิเคราะห์หมดเลยนะก่อนที่ผมจะพากย์มวยจะต้องวิเคราะห์ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมชี้ตัวลุ้นตัวเชียร์หลังช่างชนะ สี่ศูนย์ ในแต่ละช่องผมก็จะรับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเองก็พยายามทำตามที่ถ้าผมชี้ตัวเล่นก่อนชกชนะ สี่ศูนย์ ก็วินกันทุกฝ่ายนะครับนะสมาชิกก็วินผมก็วินท่านที่เข้ามาฟังทางช่อง YouTube ก็วินไปด้วยนะครับ ท่านใดที่เข้า หน้าตู้แล้วคิดว่าสู้เขาไม่ค่อยได้นะครับนะก็เสียอยู่ประจำถ้าชอบมวยหูที่ภาคมวยอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ภาคมวยด้วยความยุติธรรม มีการวิเคราะห์ชั้นเชิงมวยก่อนชก ติดตามศึกษาข้อมูลนักมวยมีข้อมูลโดยละเอียดนะครับนะ ภาคราคาแบบวิต่อวินะเพราะว่าบรรยากาศอะไรทุกอย่างในเวทีนี่บอกละเอียดมวยพักยกก็บอกโดยละเอียดนี่ก็ ก็สามารถติดต่อกันมาได้นะครับสมัครผ่าน ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก มวยหูเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับภาคพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมภาคเองคนเดียวนะครับแล้วก็ ลายเสียงก็สี่ร้อยบาทนะลายเสียง วี พี ก็เจ็ดร้อยบาทอันนี้ความไว ห้าจี นะก็ใกล้เคียงกับมวยหูมากที่สุดนะครับนะส่วนมวยหูรายสัปดาห์ก็สัปดาห์ละสามร้อยบาทพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เช่นกันนะมวยหูรายวันก็วันละสองร้อยมวยหู วี ไอ พี ตอนนี้นี่ได้รับความนิยมมากครับนะเพราะเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ สองพัน นะครับนะก็ถือว่าได้เปรียบมากๆครับนะได้เปรียบมากๆไม่ต้องผ่านหูผ่านกล่องก็เอากันชัดๆกันไปเลยเพราะว่ายังไงนี่ผมก็จ้องอยู่แล้วนะครับไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่อะไรนะจังหวะลนรับนับนกนี่การันตีไม่มีเป็นรองใครแน่นอนนะครับ ท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วก็อย่าลืมนะครับนะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์น่าติดตามต่อไปก็กด Subscribe กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆโดยเฉพาะคลิปฟันธงหลังช่างช่องเจ็ดนะช่วงนี้นี่ สองสามเดือนแล้วผมนี่สี่ศูนย์สามหนึ่งมาโดยตลอดนะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังฟันธงหลังช่างช่องเจ็ดนี้ก็ถือว่าจะได้ประโยชน์ไปเต็มๆนะครับก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ไลค์ให้กำลังใจคนทำงานอย่างผมด้วยนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยมาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งนะรายการก้าวมวยดีวิถีไทยเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงสแกงามจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชาติพิชิตสสต้อยแปดด้วยมวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ สำหรับทางด้านของสแกงามก็คงจะรู้จักกันดีครับเป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยันห้ายกระบุของชกท่าดวลชวนแรกเกิดเกมชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยนะครับอาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นซ้ายหน้าถือออกได้ดีนะหมัดศอกก็ดูออกตลอดทีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่ว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้อมเทที่ก็ถือทำได้ดีเช่นกันเดินมวยดุดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวเรียกสู้เข่าในก็ถือทำแล้วคอตีเหนียวขวาในซ้ายดันแทงก็ถือว่าแรงเลิศเลยแล้วก็มีหมัดมีศอกคอยออกส่วนสู้สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าช่วงหลังในสภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปลายๆนี้ก็มียุบมีแผ่วให้เห็นเช่นกัน ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสแกงามจิตเมืองนนท์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีจากจังหวัดเพชรบูรณ์แต่ว่าซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์นะครับในชกเวทีเมืองกรุงมาเยอะแล้วนะครับได้ประมาณสัก หกสิบห้า ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสี่ครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงสามครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สามและยกที่สี่นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยเข้าฝีมือครบเครื่องครับตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เก็บกันอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยอาวุธวันหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าออกได้ดีเลยหมัดหนักต่อแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวกว่าเดี๋ยวนอกหักล้มเททิ้งนั้นดีกว่านะครับนะแล้วก็กระดูกมวยเบอร์มวยนั้นก็เก๋าเกมพอกันนะแต่ว่าในเรื่องของฝีมือมวยหรือว่าลูกหักลูกอะไรต่างๆนี่ผมดูว่าจะดูดีกว่าทางด้านของฝ่ายแดงเล็กน้อยเดินมวยก็มีอาวุธนำครับเตะต่อนำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่ตัวได้สู้เข่าในก็ถือทำได้ดีนะล็อกคอตีเหนียวขวางในซ้ายดันแทงนี่ก็ถือว่าแรงลึกใช้ได้แล้วก็หมุนเบียดกระชากลากตีเหลี่ยมในนะเหลี่ยมในหักพวงมาลัยเหลี่ยมในหักล้มเททิ้งนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะแล้วก็มีหมัดมีศอกคอยออกส่วนสู้สมองมวยดีครับกวดจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ปลายๆมั่นคงข้อมูลทางด้านเทคนิคของชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรจากโคราชนะครับนะก็เวทน้ำหนักที่ชกอยู่ปกตินี่จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ นัดในชก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่ากันก็ดูว่าในเรื่องของเวทพิกัดอาจจะได้เปรียบเล็กน้อยด้วยนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก ห้าสิบ ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง ห้า ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สี่มากที่สุดและก็เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงเพียงครั้งเดียวก็คือการชนะน็อกในยกที่สองนั่นเองนะครับ มวยคู่นี้ก็เคยชกกันมานะครับนะเคยชกกันมาเมื่อวันที่สิบหก สิบหก กันยายนที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ประมาณ ยังไม่ถึงเดือนนะยังไม่ถึงเดือนก็ประมาณสักยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองวันนะครับนะก็วันนั้นนี่ก็เป็นทางด้านของชาติพิชิตสตต้แปดริ้วเป็นฝ่ายชนะคะแนนมาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับนะมาเจอกันใหม่นัดนี้การที่ทางด้านของ ชาติพิชิตชนะมาคราวที่แล้วนี่เป็นการชนะด้วยฝีมือมวยนะครับนะแล้วก็เป็นการชนะด้วยสมองมวยแล้วก็สภาพร่างกายที่ดีกว่าด้วยนะครับนะช่วงหลังนี่สแกงงามสภาพร่างกายไม่ดีนะครับปลายๆนี่จะมียุบมีแผ่วตลอดเลยนะครับนะผมเองก็ยังชอบไปที่ทางด้านของชาติพิชิตสสต้แปดริ้วเห็นว่ายังไงนี่แม้ว่าจะมาจะมาชกที่จิตเมืองนนท์ก็จริงแต่ว่าสสต้แปดริ้วกับจิตเมืองนนท์ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับนะไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับนะก็ให้ทางด้านของชาติพิชิตสสต้แปดริ้วมีสัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็เหตุที่ให้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่จะเห็นว่าทางด้านของสแกงามนั้นมาชกที่จิตเมืองนนท์เพราะฉะนั้นจะได้เปรียบในเรื่องของหน้าเสือเสียงเชียร์แล้วก็บรรยากาศคู่ขี้สูสีก็ชูให้ทางด้านสแกงามได้นั่นเองนะครับแต่ว่าในเรื่องของฝีมือมวยนั้นผมการันตีว่าชาติพิชิตไม่มีเป็นรองทางด้านของสแกงามนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรทองนายกวิทุ่งสงพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ทรงชนะต่อบุตรีมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์สำหรับทางด้านของเพชรทองนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวแต่ว่าเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจนทรงมวยเดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยันห้ายกเตะขาเจอยางคว้างกระจกต่อยหมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับนกได้ก่อนอาวุธมาหลักแข้งซ้ายแม่นขวาหน้าออกได้ดีหมัดหนักต่อยแม่นศอกอันตรายมากๆครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะเป็นมวยที่ขยันอาวุธตั้งแต่ต้นเกมเลยเดินมวยดุดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนและแขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือทำได้ดีล็อกคอตีเหนียวคีบคอตีหมุนเบียดกระชากลากตีเก่งแล้วก็มีขวาง มีขวางในไส้ดันแทงก็ถือว่าแรงลึกใช้ได้เลย มีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้ในเป็นติดตัวคัดสมองมอดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรทองนายกวิทุสงฆ์อายุสิบแปดปีจากนครศรีธรรมราชนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาประมาณสักยี่สิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงเก้าครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่สองสามมากที่สุดนั่นหมายความว่ามีอาวุธหมัดศอกที่ออกอันตรายนั่นเองนะครับนั้นแล้วก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงหนึ่งครั้งในยกที่สามซึ่งเป็นการแพ้น็อกที่ดุเดือดที่สุดเลยในวันนั้นนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินทรงชนะต่อบุตรีนี่ก็เป็นมวยขวารูปร่างในจะสูงยาวเสาทรเลขเลยครับนะทรงมวยเพชรเดินหน้าท้าชนบูสู้ดุดันยันห้ายกรับอาวุธของผู้ชกท่าดวลชวนแรกต่อเกมชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับอาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าในทอใช้ได้นะหมัดศอกก็ดูว่าออกเป็นรองถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้ำเททิ้งก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันนะครับนะเดินมวยดุดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของผู้ชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนและแขนแต่ตัวไปได้สู้เข่าในก็ถือทำได้ดีคอตีเหนียวขวางในใช้ดันแทงนี่ก็แรงลึกเลยนะตั้งแขนยัดเข้าไปยัดเข้าไปนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะมีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทรงชนะต่อบุตรีชกเวทีเมืองกรุงมาประมาณสักยี่สิบห้าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสองครั้งในยกที่สองยกที่สามแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่หนึ่งทั้งสองครั้งปัจจุบันอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรจากบุรีรัมย์ มวยคู่นี้นี่ก็เป็นมวยคนละเป็นมวยคนละทรงคนละทางนะครับนะผมเองก็ไปไล่ดูว่าทางด้านของทรงชนะเมื่อชกกับมวยซ้ายและเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับก็พบว่าทางด้านของทรงชนะนี่เจอกับมวยซ้ายก็มีทั้งแพ้มีทั้งชนะก็ถือว่าไม่แพ้มวยซ้ายด้วยนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินในเรื่องของรูปร่างในน้ำเงินได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าประมาณสักสิบเซนได้นะครับนะประมาณสักสิบเซนได้เพราะฉะนั้นแทงแต่ละทีนี่ก็ถึงคอถึงหน้าอกแน่นอนนะครับนะต้นๆนะครับต้นๆผมก็ยังเชื่อว่าทางด้านของเพชรทองน่าจะเดินลุยเข้าก่อนนะครับนะประเภทต่อยหมัดฟันศอกได้ลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนถ้าไม่หล่นไม่หลับก็มีเวลาให้ขยับขยายซื้อขายออกตัวบางทุนนะครับเพราะว่าทางด้านของเพชรทองนั้นหัวจิตหัวใจนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับนะต้องบอกว่าหัวใจนั้นเต็มจริงๆเข้าก่อนออกตัวได้ก่อนนะครับที่ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรทองนายกวิทย์ทุ่งสองให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ในสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าทางด้านของเพชรทองรูปร่างเสียเปรียบเยอะนั่นเองและก็เข่าในเป็นรองด้วยนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านประแดงประจันบานสจวิชิตเมืองแปดด้วยพบกับทางด้านขฝ่ายในวันเพชรศรีนินสจโต้งปราจีนมวยคู่นี้ก็เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวารูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในแล้วก็เป็นมวยที่ไม่ค่อยขยันออกอาวุธเท่าไหร่ในช่วงยกยกต้นๆยกหนึ่ง สอง สามนะครับเป็นมวยที่เก่งในยกที่สี่ อาวุธมวยหลักนี่แข้ง แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือออกได้ดีนะหมัดศอกก็ดูว่าออกเป็นยำครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเดินมวยก็มีอาวุธนำครับแต่ต่อยน้ำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่ตัวได้สู้เข้าในก็ถือว่าละคอตีเหนียวแล้วก็มีขวางในสะดันแทงก็ถือว่าแรงลึกใช้ได้เลยครับปีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้สมองมาเลยครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของประจันบานในก็ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปีจากชลบุรีนะครับเวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นัดที่ชก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็ดูว่าจะไม่เป็นอุปสรรคนะครับในชกเวทีเมืองกรุงมาก็เยอะนะครับประมาณสัก หกสิบ ครั้งเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง สี่ ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สี่มากที่สุดแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง หก ครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่สามและยกที่สี่มากที่สุดนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรศรีนินสจโต้งปราจีนก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่สูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยอาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือออกได้ดีหมัดศอกก็ดูว่าออกเป็นรองนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้เก่งนะเป็นมวยที่เกี่ยวขาแล้วก็หักล้มเททิ้งเกี่ยวขาเททิ้งนี่ถือว่าทำได้ดีเลยเดินมวยก็มีอาวุธนำด้วยเตะต่อยน้ำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่งตัวไม่ได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าบางครั้งบางคราวก็มีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยนะครับนะก็ดูว่าเป็นพวกเก่าเก่าเกมอะนะเก่าเก่าเกมชกมานานผ่านมวยดีๆมาเยอะนะครับนะก็วงในก็มีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้ครับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรศรีนินสจต้นประจีนปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี จากพิษณุโลกนะครับนายชกเมืองกรุงร้อยชกเวทีเมืองกรุงมาประมาณสักสามสิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสามครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนก็ดูว่านัดนี้น่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับ สำหรับทางด้านของมวยคู่นี้นี่ก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปมานะประจันบานนี่ก็ได้เปรียบในเรื่องของหน้าเสือนะหน้าเสือส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสจโต้งปราจีนก็ในเรื่องของตัวเงินก็หายห่วงเช่นกันก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมานะครับนะแต่ผมเองก็ผมเองก็ยังเห็นว่าทางด้านของเพชรศรีนินสจโต้งปราจีนครับนะซึ่งเป็นมวยที่น่าจะขยันกว่าวงในน่าจะดีกว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกสุดท้ายให้สัดส่วนที่จะชนะในนัดนี้อยู่ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะถ้าเกิดว่าไปหลงเหลี่ยมหลง หลงฝีมือมวยของทางด้านประจันบาน ในยกปลายๆก็พลิกแพ้ได้เช่นกันนะครับนะเพราะว่าในเรื่องของความขยันนั้นประจันบานไม่ค่อยขยันในยกต้นๆผมดูว่าอาจจะเป็นรองในเรื่องของตัวเงินของทางด้านของเพชรศรีนินนะครับ ชี้ตัวชอบก่อนช่างยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรศินินสจงประจีนให้สัดส่วนที่จะชนะในด้านนี้อยู่ในสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็เหตุที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าทั้งคู่นั้นเก่าเก่าเกมใกล้เคียงกันนะวัดกันที่วัดใจกันที่กรรมการนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงตีโต้ ตีโต้สสต้อยแปดริ้วพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอภิวัฒน์สจโอเล่ยโสธรนะครับมวยคู่นี้ต่อน้ำหนักกันสองปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงต่อให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองปอนด์แดงชกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ ทางด้านของตีโต้นี่เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในเดินมวยได้ถอยมวยเป็นก็ดูว่าชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยด้วยนะครับอาวุธระแข้งซ้ายแม่นขวาหน้าออกได้ดีหมัดหนักต่อแม่นศอกอันตรายมากๆครับตีได้สักสักขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเดินมวยก็มีอาวุธนำแต่ตอนน้ำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือนั้นล็อกคอตีเหนียวแล้วก็มีขวางในส้นเดินแทงก็ถือว่าแรงลึกใช้ได้นะครับหน้าเหลี่ยมในหมุนบิดกระชักลากตีก็ถือว่าทำได้ดีมีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้สมองมาดีครับปวดจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของตีโต้สสต้อยแปดริ้วปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรจากโคราชชกเวทีมากรุงมาประมาณสัก สามสิบ ครั้งส่วนมากจะเป็นพระเอกภูธรนะก็แพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงสามครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สามมากที่สุดแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสี่ครั้งเวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำเนี่ยจะชกอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบอ่ะนะนัดนี้นัดนี้มาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดผมดูว่าทางด้านตีโต้นั้นคุมเยอะนะครับนะถือว่าคุมเยอะเลยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอภิวัฒน์สจโอเล่ยโสธรก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างในจะสูงจากใกล้เคียงกันทรงมวยประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยันห้ายกรับอุดของชกท่าดวลชวนแรกตลอดเกมนะครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกเป็นมวยที่ขยันเปิดเกมตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับอาวุธมาหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้าในถือออกได้ดีหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายมากๆเช่นกันนะทีมได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกขาล้มเทนึงก็ถือว่าทำได้ดีเดินมวยดุดันขยันอาวุธไม่มีอาวุธนำรับอาวุธของชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนและแขนแต่ตัวเล็กสู้เข่าในก็ถึงละคอตีเหนียวมีขวางในเส้นดันแทงนั่นก็ถือแรงลึกเลยนะเหลี่ยมในหมุนบิดกระชากลากตีหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้แก่งเด้งเข่าในโต้ได้ตลอดเพราะเป็นมวยเข่าในอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีหมัดมีศอกนี่อันตรายโดยเฉพาะศอกนะ เวลาประชิดติดในนี่ศอกนี่อันตรายมากๆครับนะแล้วก็ดูว่าจังหวะนี่ก็จะอาจจะเป็นรองนิดนึงนะจังหวะวงนอกเป็นรองนิดแต่ว่าในเรื่องของความแข็งแกร่งแข็งแรงผมดูว่าทางด้านของอภิวัฒน์นั้นแข็งแรงกว่าแล้วก็หัวจิตหัวใจเต็มกว่านะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของอภิวัฒน์นี่ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปีแล้วนะครับนะสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ก็คือต่ำกว่าทางด้านของติโต้นี่ประมาณสักสองเซนก็ถือว่าถือว่าปัดหัวตัวเท่าก็ได้นะครับนะเวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นัดนี้ชกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าก็ดูว่าจะบีบลงมาหนึ่งปอนด์ก็น่าจะพอดีพอดีแหละนะ ชกเวทีเมืองกรุงมานี่ก็ประมาณสักหกสิบกว่าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสิบครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่สามสี่มากที่สุดอาวุธที่ชนะน็อกก็ส่วนมากก็จะเป็นหมัดเป็นศอกนะครับแล้วก็ ไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงก่อนผมก็เลยเชื่อว่านัดนี้ทางด้านของอภิวัฒน์น่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับ มวยคู่นี้นี่ก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกกันไปมานะครับนะแต่ผมเองนี่ก็ยังชอบไปที่มวยขยันนะดูว่าทางด้านของอภิวัฒน์จะชกอยู่ที่เวทีนี้ตลอดเลยนะมีความคุ้นชิน กับบรรยากาศการชกในเวลากลางวันนะครับในเวลาบ่ายๆส่วนด้านของตีโต้นี่ไม่ค่อยได้มาชกเท่าไหร่ก็ดูว่าในเรื่องของความคุ้นชินเวทีทางด้านอภิวัฒน์ดีกว่าอภิวัฒน์ไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนนะครับนะเหตุที่ นัดนี้จะแพ้น็อกนี่ผมดูว่าน่าจะเป็นเรื่องยากส่วนทางด้านของตีโต้บางครั้งบางคราวนี่ก็ไปไม่ลามาไว้ว่าเช่นกันนะครับนะโดยเฉพาะลูกศอกนะตีโต้จะไม่เป็นมวยที่ไม่ชอบหมัดชอบศอกส่วนทางด้านของ